แซ่บๆนัวๆคือเก่าจ้าของชอบค่ะพี่ๆค่ะหอยแครง นานๆกินทีเนาะไม่ได้กินบ่อยจ้าของดีๆ กินทีละน้อยก็อิ่มแต่ก็จะพยายามค่ะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะที่กินกับปลาเผาเข้ากันเข้ากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเห็นก็มาเด้อมากินด้วยกันจ้าหอยแครงก็เขาลวกกำลังดีก็เลยไม่มีเวลามาตัดคลิป พอวันนี้เรามาทำงานค่ะระว่างเราก็เลยตัดคลิปลงนะคะพี่ๆค่ะ ก็คือคลิปไม่ น่าดูดีเนื่องจากเราคงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ ปีเนื่องจากเราคงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ เราก็กินหอยแครงอย่างเดียวเลยค่ะเราก็คือเอาหอยแครงมาวางโซนะคะแล้วก็ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะปลาเผาเราก็จะหยิบมาเท่าที่เราจะกินนะคะพี่ๆค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะก็เลยไม่มีเวลามาตัดคลิป พอวันนี้เรามาทำงานค่ะระว่างเราก็เลยตัดคลิปลงนะคะพี่ๆค่ะ ก็คือคลิปไม่ น่าเราก็กินหอยแครงอย่างเดียวเลยค่ะเราก็คือเอาหอยแครงมาวางโซนะคะแล้วก็ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะปลาเผาเราก็จะหยิบมาเท่าที่เราจะกินนะคะพี่ๆค่ะ ชอบค่ะอร่อยโดนใจสุดๆเลยนะคะวันนี้ก็จะขอตั้งชื่อว่าเป็นกินพันหอยแครงนะคะเนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายปลาค่ะเราถ่ายปีเนื่องจากเรา คงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ จ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะเนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะก็เลยไม่มีเวลามาตัดคลิป พอวันนี้เรามาทำงานค่ะระว่างเราก็เลยตัดคลิปลงนะคะพี่ๆค่ะ ก็คือคลิปไม่ น่าดู ว่าไปอีก คลิปนี้ตอนแรกกะว่าจะไม่เอานะคะเนื่องจากเราถ่ายแบบ ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่เหมือนเน้นนั่ง เล่นๆอะไรประมาณเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่มั้งความรู้สึกว่านะ เนื่องจากเราไม่มีคลิปลงอันนี้ค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงค่ะคลิปน้อยก็เลยลงลงไปค่ะพี่ๆค่ะก็เลยมาตัดเอาเนาะ เป็นคลิปจากเมื่อวานนะคะที่วันหยุดจ้าเป็นวันเสาร์นะคะเราก็หยุดงาน แต่ว่าเราไม่ว่างตัดเมื่อวานนะคะเนื่องจากพ่อน้องพีทกินกับเพื่อนจนดึกเลยค่ะแล้วก็เปิดเพลงดังหน่อยนะคะหอยแครงแล้วก็จะมีปลาเผานะคะแต่ว่าปลาเผาก็คือไม่ได้ขึ้นมาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้กินหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ่อน้องพีทมากินด้วยนะคะแต่ก็จะพยายามค่ะปีเนื่องจากเราคงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ ดีเลยนะคะอันนี้ก็คือ ซื้อที่เขาลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงวันนี้หอยแครงก็คืออร่อยคือเก่าจ้าพี่ๆ แซ่บหลายเด้อถ้าใครยังไม่เคยลองกินพันหอยแครงก็ลองดูนะคะอร่อยอร่อยค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะหอยแครงแล้วก็จะมีปลาเผานะคะ แต่ว่าปลาเผาก็คือไม่ได้ขึ้นมาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้กินหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ่อน้องพีทมากินด้วยนะคะดีเลยนะคะอันนี้ก็คือ ซื้อที่เขาลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงวันนี้เนาะแล้วก็เน้นปริมาณไว้ก่อนค่ะพี่ๆช่วงนี้ คุณภาพไว้ทีหลังค่ะ ปริมาณจ้าช่วงนี้อยากให้ ลงได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ เนื่องจากเราลงแซ่บๆนัวๆคือเก่าจ้าของชอบค่ะพี่ๆค่ะหอยแครง นานๆกินทีเนาะไม่ได้กินบ่อยจ้าของดีๆ กินทีละน้อยก็อิ่มดีเลยนะคะอันนี้ก็คือ ซื้อที่เขาลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงวันนี้เราเลยไม่แบบขยันหาคลิปนะคะก็คือแบบ มีก็ลงไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้คือแบบน้อยมากลงคลิป ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ที่กินกับปลาเผาเข้ากันเข้ากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเห็นก็มาเด้อมากินด้วยกันจ้าหอยแครงก็เขาลวกกำลังวันเสาร์นะคะ เราก็หยุดงาน แต่ว่าเราไม่ว่างตัดเมื่อวานนะคะ เนื่องจากพ่อน้องพีทกินกับเพื่อนจนดึกเลยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงดังหน่อยนะคะเนาะแล้วก็เน้นปริมาณไว้ก่อนค่ะพี่ๆช่วงนี้ คุณภาพไว้ทีหลังค่ะ ปริมาณจ้าช่วงนี้อยากให้ ลงได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ เนื่องจากเราลง แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ที่กินกับปลาเผาเข้ากันเข้ากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเห็นก็มาเด้อมากินด้วยกันจ้าหอยแครงก็เขาลวกกำลังวันเสาร์นะคะ เราก็หยุดงาน แต่ว่าเราไม่ว่างตัดเมื่อวานนะคะ เนื่องจากพ่อน้องพีทกินกับเพื่อนจนดึกเลยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงดังหน่อยนะคะ ว่าไปอีก คลิปนี้ตอนแรกกะว่าจะไม่เอานะคะ เนื่องจากเราถ่ายแบบ ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่เหมือนเน้นนั่ง เล่นๆอะไรประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือ ซื้อที่เขาลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงวันนี้ก็ก็มีบ้างนะคะ ก็เลย ก็ได้ลงคลิปอันนี้ค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงค่ะ คลิปน้อยก็เลยลงลงไปค่ะ พี่ๆค่ะก็เลยมาตัดเอาเนาะ เป็นคลิปจากเมื่อวานนะคะ ที่วันหยุดจ้าเป็นนี้นะคะ ก็คือแบบ กินก็เนื้อหวานมากแต่เขาลวกได้แบบอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะคะ ก็คือ จ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะ เนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะหอยแครงแล้วก็จะมีปลาเผานะคะ แต่ว่าปลาเผาก็คือไม่ได้ขึ้นมาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้กินหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ่อน้องพีทมากินด้วยนะคะเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่มั้งความรู้สึกว่านะ เนื่องจากเราไม่มีคลิปลงจ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะ เนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะ ว่าไปอีก คลิปนี้ตอนแรกกะว่าจะไม่เอานะคะ เนื่องจากเราถ่ายแบบ ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่เหมือนเน้นนั่ง เล่นๆอะไรประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือ ซื้อที่เขาลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหอยแครงวันนี้เนาะแล้วก็เน้นปริมาณไว้ก่อนค่ะพี่ๆช่วงนี้ คุณภาพไว้ทีหลังค่ะ ปริมาณจ้าช่วงนี้อยากให้ ลงได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ เนื่องจากเราลงแซ่บๆนัวๆคือเก่าจ้าของชอบค่ะพี่ๆค่ะหอยแครง นานๆกินทีเนาะไม่ได้กินบ่อยจ้าของดีๆ กินทีละน้อยก็อิ่มค่ะว่าไปอีก คลิปนี้ตอนแรกกะว่าจะไม่เอานะคะ เนื่องจากเราถ่ายแบบ ไม่ได้เน้นกินเท่าไหร่เหมือนเน้นนั่ง เล่นๆอะไรประมาณจ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะ เนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะหอยแครงแล้วก็จะมีปลาเผานะคะ แต่ว่าปลาเผาก็คือไม่ได้ขึ้นมาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้กินหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ่อน้องพีทมากินด้วยนะคะน้อยมากช่วงนี้คลิปเดียวก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสั้นก็คือ วันละคลิปยังยากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะเราไม่มีกระจิตกระใจจะทำต่อมาชอบค่ะ อร่อยโดนใจสุดๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะขอตั้งชื่อว่าเป็นกินพันหอยแครงนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายปลาค่ะ เราถ่ายหอยแครงแล้วก็จะมีปลาเผานะคะ แต่ว่าปลาเผาก็คือไม่ได้ขึ้นมาวางบนโต๊ะนะจ๊ะเนื่องจากวันนี้กินหลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนพ่อน้องพีทมากินด้วยนะคะนะคะ ก็คือแบบ กินก็เนื้อหวานมากจ้ะเขาลวกได้แบบอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะคะ ก็คือ นี่นะคะก็คือแบบ กินก็เนื้อหวานมากจ้ะเขาลวกได้แบบอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะคะ ก็คือไข่หอยแครงก็คืออร่อยคือเก่าจ้าพี่ๆแซ่บหลายเด้อถ้าใครยังไม่เคยลองกินพันหอยแครงก็ลองดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ปีเนื่องจากเราคงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ เนาะแล้วก็เน้นปริมาณไว้ก่อนค่ะพี่ๆช่วงนี้ คุณภาพไว้ทีหลังค่ะ ปริมาณจ้าช่วงนี้อยากให้ ลงได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ เนื่องจากเราลงได้หอยแครงก็คืออร่อยคือเก่าจ้าพี่ๆ แซ่บหลายเด้อถ้าใครยังไม่เคยลองกินพันหอยแครงก็ลองดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะหอยแครงก็คืออร่อยคือเก่าจ้าพี่ๆ แซ่บหลายเด้อถ้าใครยังไม่เคยลองกินพันหอยแครงก็ลองดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อันนี้ค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงค่ะ คลิปน้อยก็เลยลงลงไปค่ะ พี่ๆค่ะก็เลยมาตัดเอาเนาะ เป็นคลิปจากเมื่อวานนะคะ ที่วันหยุดจ้าเป็นแซ่บๆนัวๆคือเก่าจ้าของชอบค่ะ พี่ๆค่ะหอยแครง นานๆกินทีเนาะไม่ได้กินบ่อยจ้าของดีๆ กินทีละน้อยก็อิ่มแต่หอยแครงก็คืออร่อยคือเก่าจ้าพี่ๆ แซ่บหลายเด้อถ้าใครยังไม่เคยลองกินพันหอยแครงก็ลองดูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ท้อก็มีบ้างนะคะ ก็เลย ก็ได้ลงคลิปนี่นะคะ ก็คือแบบ กินก็เนื้อหวานมากแต่เขาลวกได้แบบอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะคะ ก็คือ จ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะ เนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะ เท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่มั้งความรู้สึกว่านะ เนื่องจากเราไม่มีคลิปลงจ้าไม่ต้องกินเยอะ แต่มาม่ากินบ่อยสุดค่ะ เนื่องจากราคาถูกค่ะพี่ๆค่ะ น้อยมาก ช่วงนี้คลิปเดียวก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสั้นก็คือ วันละคลิปยังยากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะเราไม่มีกระจิตกระใจจะทำต่อมาปีเนื่องจากเราคงจะท้อแท้ใจมั้งเราก็ทำมาหลายเดือนหลายวันแล้วเนาะ พอไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็เกิดอาการแบบ มั้งเราเลยไม่แบบขยันหาคลิปนะคะก็คือแบบ มีก็ลงไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้คือแบบน้อยมากลงคลิป ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ที่กินกับปลาเผาเข้ากันเข้ากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเห็นก็มาเด้อมากินด้วยกันจ้าหอยแครงก็เขาลวกกำลังเราก็กินหอย